กว่าจะได้แต่ละคลิปมันไม่ยากเลย เฮ้ย ไม่ใช่ ไม่ง่ายเลย อันนี้เป็นคลิปวิดีโอที่เราถ่ายนะ จะเป็นรีวิวสินค้าเป็นไม้ม็อบดันฝุ่นซึ่งเราก็ต้องขึ้นลงบันได มีของร่วงบ้างล่ะอ่ะ อุปสรรคก็คือขั้นบันไดมันเล็ก เราก็ลำบากในการตั้งขากล้องมาก เราก็ต้องใช้เท้าเหยียบไว้ และทำการรีวิว เพื่อนๆคนไหนที่ยังท้อกับการทำคลิปนะ เราเป็นกำลังใจให้ เราก็เป็นน้องใหม่เหมือนกันในการทำเริ่มทำคลิปใหม่ แต่เราจะสู้ ซึ่งไม่รู้ว่าจะสู้ได้สักแค่ไหนแต่ว่าเราจะสู้ให้ถึงที่สุดเลย นี่จ้ะ อันนี้เราขึ้นเอาขาตั้งกล้องไปตั้งข้างบนมาแล้วนะ แล้วเราก็เอามาถ่ายตรงนี้ เพื่อให้เห็นการถูแล้วก็การเก็บฝุ่นของเขา ก็ขึ้นไปขึ้นมาลงไปลงมาอยู่อย่างนี้แหละ แต่ว่าไม่ผอมสักที กว่าจะได้แต่ละคลิปมันใช้พลังงานเยอะมากเหมือนกันนะ อันนี้เราก็จะทำทั้ง Affiliate แล้วก็เป็นคลิปที่เอาไว้ลงช่องสีฟ้านะ ทำคลิปเดียวได้ลงหลายช่องทาง ยังมีบ้านแดงอีกนะที่น่าสนใจเพื่อนๆลองไปสมัครดูนะคะ ยอดวิวขึ้นเร็วมากเหมือนกัน จะคล้ายๆกับรีวิวในบ้านฟ้านั่นแหละค่ะ สุดท้ายแล้วก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนที่กำลังต่อสู้และหาเงินในอากาศนะคะ ยังไงก็อดทนค่ะ สักวันหนึ่งมันต้องเป็นของเรา สู้ๆนะ